สวัสดีเพื่อนเพื่อนสายสล็อตทุกคนนะคะวันนี้นานจะพาทุกคนไปเล่นเกมใช้ซิงเอียคลิกสปินได้เลยเกมนี้มาจากค่าย pg สล็อตเป็นสล็อตวิดีโอ6ริว5แถวลุ้นโอกาสรับรางวัลฟรีสปินสูงสุด20ครั้งและทวีคุณคูณ20ตัวเกมสล็อตรองรับทุกระบบ iOS Android แทบเล็สามารถเล่นผ่านเว็บไซต์ได้เลยไม่ต้องดาวน์โหลดสำหรับทุกเกมเล่นได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่กินพื้นที่ของมือถือรูปแบบของเกมได้ถูกรองรับจากคาสิโนชั้นนำในต่างประเทศจึงทำให้มั่นคงปลอดภัยระบบฝากถอนออโต้ ให้สนใจดูคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างได้เลย <S <S วิธีการเล่นและสัญลักษณ์เกมสล็อตใช้ซิงเอียสแค t ร์ซิมโบลหากสัญลักษณ์นี้ปรากฏขึ้นจะได้รับฟรีสปิน8ครั้งและจะเป็นการสมวงล้อเพื่อเพิ่มจำนวนรอบกับตัวคุณ ไ s ซิมโบเป็นรูปทองคำสัญลักษณ์ไว้เป็นตัวแทนของสัญลักษณ์ทั้งหมดยกเว้นสัญลักษณ์สเคตเตอร์ช่วยทำให้โบนัสแตกง่ายกว่าเดิมมีโอกาสได้รางวัลทั้งเมก a w วิน u per วินและซ u p เปอร์เมก n นสัญลักษณ์พิเศษสิงโตทองคำให้อัตราการเดิมพันสูงที่สุดในสล็อตชนะรางวัลใช้ซิ่งเอีย โดยในเกมสล็อตชนะรางวัลใช่ซิงเอียจะมีทั้งหมด10สัญ,ญลักษณ์ไม่รวมสแกตเตอร์และวายซึ่งให้อัตราการเดิมพัน30-80เท่าเป็นสัญ,ญลักษณ์ที่ให้อัตราการเดิมพันสูงที่สุดในสล็อตสัญ,ญลักษณ์พิเศษกบทองคำให้อัตราการเดิมพันสูงเป็นอันดับ2ซึ่งจะให้อัตราการเดิมพัน20-70เท่า นอกจากจะมีสล็อตจากค่าย PG แล้วยังมีค่ายอื่นๆให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น Joker Gaming, Space Gaming, Red Tiger แตกแล้วค่ะ46บาทวันนี้แนนไม่รีบเราก็จะสปินไปเรื่อยๆนะคะรวมได้106บาทค่ะ มาลุ้นกันว่าวันนี้แนนจะได้ฟรีสปินไหมแต่อีกยี่กบาท แนะนำให้สปินเองนะคะไม่ต้องกดออโต้โหแตกแล้วตรองนี้แตกไปทั้งหมด34บาท สเก็ตเตอร์3ตัวแล้วจะได้อีกตัวไหมลุ้น,นอีกตัวเดียวเท่านั้นแตกค่ะได้สเก็ตเตอร์สี่ตัวเราได้การหมุนฟี8ครั้งคลิกเริ่ม ไมาเลขแตกไป96บาทรางวันก้อนโตได้ไปทั้งหมด374บาทถือว่าเยอะมากเลยนะคะเนี่ยอีก5ครั้ง182บาท และสามครั้งหนึ่งครั้ง <S <S คราวนี้แตกไปอีก292บาทครั้งสุดท้ายแล้วค่ะ เงินรางวัลรวม1,166้บาทค่าแนนก็พอใจแล้วนะคะใครสนใจดูคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างได้เลยวันนี้แนนต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ